ดีนะคะ
อ่า ไม่ไม่บังที่
ไม่ฟัง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ป่ะคะ
ได้นะ
เอาแท่นไหมเอาแท่น
กลัวไม่บังไม่
แท่น
กลัวไม่ไม่บัง
น้องคนนี้
ขยับขยงได้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่หน่องน่าจะได้ อยากจะเมื่อย
ได้แล้วครับ
อ่า
เสียงดังๆแล้วลูกหูไม่ค่อยดี
ได้เดี๋ยวพูดดังๆค่ะ
อ่ะตอนนี้พี่หน่องทำผลงานอะไรอยู่บ้างครับพี่หน่อง
พี่หน่อง
มีเห็นมีซีรี
คะ
ใช่
ส์
ตอนนี้เราก็แน่นอนค่ะเรามีซีรีส์วายนะคะ Reset ค่ะ การเกิดใหม่ของดวงดาว แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำก็อยู่ข้างๆเลยล่ะค่ะน้องต้าจาก
ครับ
ฝนล้านฤดูค่ะ
อ่าฝากถึงกระแสซีรีส์ซีเซนนิดนึงเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำวายแบบ
จริงๆ แล้วเรื่องแรกที่ทำวายอ่ะพี่จะตีนะเนยใช่ค่ะ
พอเป็นเป็นอะไรใช่
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองแล้วก็เหมือนเปลี่ยน gen นะคะโตขึ้นนะคะ ก็เป็นปีเตอร์แพนกับน้องปอนแล้วก็แบบนักแสดงเยอะมากค่ะเรื่องนี้
กระแสเป็นยังไงบ้างคะเพราะ
กระแสเปิดมาก็ดีในทั้งในไทยแล้วก็ไป global ด้วยค่ะ ก็ไปต่างประเทศก็ไปติดอันดับหนึ่งที่โบลิเวีย แล้วก็รู้สึกอีกหลายประเทศเลยค่ะ ก็ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศค่ะ
พี่หน่อยตั้งใจอยากทำกี่เรื่องดีคะปีนี้ซีรีส์วาย
เจลลี่วายทำปีละเรื่อง <laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะค่ะ
วาย
ค่ะ
อ่าไม่ไม่ครับจะจะเป็น feel สืบสวนสอบสวนมากกว่าใช่
อ่า
ค่ะ
เป็นเป็นในตระกูลคนจีนอะไรเงี้ยครับใช่
อื
ตอนนี้คือใครทำอยู่
ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งเปิดกล้องไปได้สักพักหนึ่งค่ะ ก็รอชมผลงานนะคะ
ครับผม
พี่หน่อยต้องพี่หน่อยพอมาทำซีรีส์วายค่ะมัน มันมีอะไรที่เราต้อง ปรับใหม่ไหมจากละครเดิมที่เราเคยทำ
คือจริงๆต้องบอกว่าซีรีส์วายมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะเราทำละครปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นแนวแบบ mass อีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นซีรีส์วายเราต้องเข้าใจผู้ชมแล้วก็แนวเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะมีซีรีส์วายค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เอ่อเลือกมาทำก็สำคัญ แล้วก็ตัวนักแสดงนะคะ แล้วก็ที่ที่สำคัญเราก็รักษาคุณภาพงานในเรื่องของ production นะคะแล้วก็ความหลากหลายของเนื้อเรื่องค่ะ
อย่างตอนกระแส จะตีนั้นเลยก็คือมันดีมากแล้วก็หายไปหมายถึงว่าพี่ว่า
อันนี้ก็ดีงามมากค่ะ
ดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็โตขึ้นอีก step หนึ่งค่ะใช่
ครับผมในวัดภูครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือก็หายไปพักหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นอันนี้แปลว่าพี่หน่องก็ต้องคัดว่าแบบอยากทำเรื่องอะไรพิจารณามาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็อยากก็อย่างต้านี่ก็จะมีการพลิกบทบาทด้วย
อืม
อันนี้ก็เอ่อต้องบอกว่า เป็นคู่ที่น่าดูมากค่ะ น้องต้ากับน้องมิย่าในเรื่องฝนล้านฤดู เป็นเคมีใหม่ๆอะค่ะ
อ๋อ
อยากให้ติดตามชม
ครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆพี่หน่องรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ซีรีส์วายเองได้รับกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็ได้ขึ้นชอบกับฟรีทีวีเยอะมากเลยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
ได้ได้กระแสตอบรับที่ดีได้
ได้กระแสตอบรับที่ดีฟรี
อ๋อ
ในฟรีทีวีก็เอามาฉายเยอะเหมือนกัน
ตอนนี้มันเหมือนมันแมสขึ้นอะค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วซีรีส์วายได้รับความนิยมในวงกว้าง แล้วก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็มีมีเอ่อ รูปแบบใหม่ๆเรียกว่ามีครบทุกแนวนะคะแต่ก่อนซีรีส์วายเอ๊ะจะเป็นแนวรักแต่ตอนนี้มีทั้งแนวย้อนยุคมีทั้งแนวเอ่ออย่าง Reset เองก็เป็นการย้อนเวลาค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นเอ่อเอ่อมันกว้างขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็ได้ครบทุกแนวค่ะ
หลายแนว เรื่อง production ก็คือยอมกันไม่ได้เลยเหมือนกัน
โอ้ตายแล้ว production งานนี้ก็รู้สึกจะไม่มีใครยอมค่ะแต่ของเราก็ต้องบอกว่าเรารักษาคุณภาพแล้วก็ไม่ว่าจะการถ่ายทำมุมภาพหรือว่าเพลงด้วยค่ะ ค่ะ
ขอเข้าขอเข้าเรื่องเลยนะคะเห็น
ค่ะ
พี่หน่อง
ตอนนี้ก็ Reset on air แต่ว่าก็มีประเด็น
ใช่
ของน้อง
ให้ มีประเด็นให้พี่เออ มันมีผลกระทบไหมคะ
อ๋
น้องเซล
น้องเอล
อค่ะจริงๆละคร
เครียดแทนน่าเครียดแทน น่าเครียดแทนแล้ว
เอ่อค่ะก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆซีรีส์เราถ่ายทำไปตั้งแต่ปีที่แล้วอ่าแล้วก็เพิ่งมาเสร็จต้นปีแล้วส่วนเรื่องตัวงานเนี่ยเราได้วางงานมาค่อนข้างนานนะคะก็เดี๋ยวก็อืมถามว่ายังไง
มันมัน
มัน
ดี
มันกระทบมันกระทบไหม
มันมีผลกระทบไหมคะกับ
ข่าวคราวของน้องมีผลกระทบ
ข่าวที่ออกมา
ข่าวนี้จริงๆแล้วเอ่อได้ได้เห็นข่าวแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ตัวละครนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเห็นในละครเลยนะคะในซีรีส์แต่ว่าก็มีไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากนะก็เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นจุดหนึ่งของเรื่องก็ก็ก็มี
หมายความว่าบทน้องในเรื่องไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ไม่ได้เยอะมากค่ะยังไม่ไม่ได้ผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลยตอนนี้มาแล้วสี่ตอน
ขอโทษนะคะมันมีโอกาสที่จะแบบ
ตัดออก
หมดเอ่อตัดออกไหมคะเพราะบทเออไหม
ตัดออกไหมเพื่อแบบป้องกันปัญหาที่จะตามมาดราม่าอะไรแบบนี้พี่หน่อง
จริงๆตอนนี้ในเรื่องของการโปรโมทตอนนี้เราก็เข้าใจสถานการณ์นะคะก็จะไม่ไม่ได้เห็นภาพนะคะแต่ในละครก็มีไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆการแยกแยะของของคนดูเองกับกับซีรีส์กับผลงานเองอะครับพี่หน่องเองมีความคิดยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว ความความสำคัญมันมีหมดนะคะของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าจากเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องเอ่อเบื้องหลังของ ใดๆเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นการเป็นศิลปินก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดสิ่งใดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันจะเป็นยังไงส่วนว่าในเรื่องนี้เนี่ย Reset เองเนี่ยก็ไม่ไม่ถือว่ามีน้องมีเยอะมากค่ะ
พี่หน่องได้พูดคุยกับน้องหรือยังคะตั้งแต่มีข่าวออกมา
ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเห็นแต่ข่าวคือตามข่าวกับเอ่อเรื่องนี้ก็เหมือนทุกๆคนเลยค่ะ
แต่
ตกใจไหมคะว่า อ่ะเป็นคนของเรื่องเรานี่เอง
เอ่อตอนแรกก็เห็นแวบๆอ้าวตายก็เราก็ เอ่อรู้จักกับน้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ติดตามข่าวเหมือนทุกคนค่ะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวไปเรื่อยๆค่ะ
ในในฐานะผู้จัดเราแอบแอบเครียดไหมคะพี่หน่องขาเพราะว่ามัน
เอ
กระแสก็ค่อน่
อ
กระแสรุนแรงพอสมควร
ข้างจะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกระแสของสังคมที่เราเข้าใจได้ค่ะว่ามันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นก็เอ่อ เเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราก็ต้องพิจารณาในต่อๆไปอีกทีหนึ่ง
แต่ด้วยความที่เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันถ่ายทำเสร็จไปนานแล้วแปลว่ากระบวนการตัดต่อมันก็
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เริ่มมีตัดต่อไป
คือมันตัดเสร็จแล้วใช่มันตัดต่อเสร็จแล้วแล้วเนื่องจากงานเรื่องนี้เป็นงานต่างประเทศแต่เราเราคงคงจะพิจารณาอีกทีนะคะแต่ว่าเนื่องจากไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อ๋อ อืม
ค่ะแสดงว่าอาจจะยังมีน้องอยู่ในซีรีส์
ในเรื่อง
เพราะด้วยความที่มันไม่เยอะมันอาจจะสอดไป
คือมัน ใช่มันไม่ได้เยอะแต่แต่แต่ถ้าเอ่อมันมันก็เป็นส่วนที่มันจะทำให้เรื่องมันดำเนินและเข้าใจเรื่องด้วยอะค่ะ
อ๋อเขาก็มี
ค่ะค่ะ
มีบทบาทมีเป็นตัวเดินเรื่องในในตอนนั้นนั้นอยู่
อ่าก็คือตอนนี้งานมันมันส่งออกไปแล้ว
คือตัดออกไม่ได้
อ่า
ด้วยค่ะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เยอะขึ้นซึ่งเราก็ลองพิจารณาดูค่ะว่ามันมันมันเอ่อ
แต่ว่า
มันอาจจะณณตอนนี้มันยังไม่ได้มีภาพนี้ออกมาด้วย
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าในฐานะของการโปรโมทคงไม่ได้แบบมี
อ๋อการโปรโมทแน่นอนค่ะตอนนี้จะไม่ได้เห็นภาพการโปรโมทค่ะค่ะ
อ่า
จริงๆจะอาจจะมีการในอนาคตอาจจะมีการเรียกมาตักเตือนหรือว่าพูดคุยส่วนตัวไหมคะพี่หน่อง
คือเนื่องจากว่าละครถ่ายเสร็จไปแล้วก็เลยเอ่อคิดว่าตรงนี้มันยังไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เอ่อน้องอาจไม่ไม่ยังไม่มีโอกาสได้เจออะไรเลยค่ะ
เพราะน้องไม่ได้อยู่ในภายใต้สังกัด
อ่าไม่ใช่ในในสังกัดด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมก็คือแค่ว่า
หลังจากนี้เวลาเรื่องนักแสดงมันมีผลกับการตัดสินใจของพี่หน่องไหมคะว่าเราจะต้องดูยังไงดีอะเพื่อป้องกันอะไรแบบนี้พี่หน่องมันสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหน
จริงๆเราการทำงานเราจะดูเรื่อง character และความเหมาะสมของเนื้อเรื่องว่าคนนี้เหมาะกับเรื่องหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เราเองก็เพิ่งรู้จักกันนะคะ
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะที่เราจะได้ทราบเอ่อในเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วพี่หน่องก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวใครเลย <laughs> ก็เลยไม่ไม่ค่อยทราบค่ะ
ถือว่าเป็น challenge ของพี่หน่องในฐานะผู้จัด
จริงๆพี่ว่าพี่รู้ความทุกท่านเลย
ตอนตอนตอนรู้เซอร์ไพรส์
ตอนรู้ก็ตอนแรกก็เป็นเงาเงาก่อนนะ
เงาเงาเงา
รู้ว่าพี่น้อง
ค่ะ
เป็นเงาเงาอยู่
ใส่ใจอยู่
ค่ะ ค่ะใส่ใจอยู่ค่ะ
พี่ลองฝากถึงแฟนละครหน่อยเอ้ยแฟนซีรีส์หน่อยค่ะ
แฟนแฟนซีรีส์หน่อยค่ะ
เออเขาอาจจะมัน
ถ้าเกิด
เพราะ
ค่ะเผื่อเขามีคำถามกับเรื่องนี้กับตัวน้องเองอะไรอย่างเงี้ยพี่เราอยากสื่อสารอะไรกับคนดูบ้าง
อ่าจริงๆแล้วก็อยากให้ดูเรื่องราวและความสนุกของเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็เอ่อในส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากน้องเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อมีไม่ได้เยอะก็อยากให้เอ่อเดี๋ยวลองติดตามชมค่ะก็ยังไงก็ติดตามชมซีรีส์ด้วยนะคะรีเซ็ต
ออนเมื่อออนออนวันไหนยังไง
ค่ะ
ออนมันยังวันไหนยังไง
เมื่อไหร่
ออนทุกวันจันทร์นะคะสี่ทุ่มครึ่งค่ะช่องสามและไอชีอีนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ย
ป้าถึงเรื่องอะไรป้าถึงป้าถึงเรื่องอะไร
แค่หายใจอยู่เนี่ย
ใจหายใจคว่ำค่ะ
ไม่ ชอบชอบตรงที่ว่าคนถามว่าไป
เออ
ไม่เป็นไร
โอเค
ลากเก่ง
เราก็ค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆ
ได้
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เริ่มหมดแรง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ